หมึกช็อตซาซิมิครั้งแรกในชีวิตของ PRESSO ครับ PRESSO จะมีอะไรที่เป็นครั้งแรกหลายอย่างเลยนะเนี่ยหมึกช็อตครั้งนี้จะเป็นที่ตราตรึงใจครั้งหนึ่งครับปลาหมึกว่ายกันเต็มบ่อเลยเห็นไหม ตอนพี่เขาตักขึ้นมาให้ PRESSO นะ PRESSO นี่ก็ลุ้นเหมือนกัน PRESSO กลัวมากครับว่าตัวเองจะกินได้หรือเปล่า แล้วก็เอามาใส่แก้ว ที่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบแซบแซบแซบเวอร์ครับ หน้านี่ไม่ค่อยจะดีนะครับ กลัวๆกล้าๆนิดนึง PRESSO ก็ไม่เคยกินเลยครับ เคยเห็นแต่ในคลิป ได้ยินข้างๆเขาคุยกันว่าต้องทำแบบนี้ พ่อพริกเลยเหมือนจะดึงหัวออกครับ แล้วเดี๋ยว PRESSO ก็จะลองกินดู ทุกคนเคยกินกันไหมอร่อยหรือไม่อร่อยคอมเมนต์บอก PRESSO กันได้นะ ส่วน PRESSO นั้น กินไปคำแรกก็นึกว่าอร่อยมากเลยครับ มือเปื้อนหมึกสีดำไปหมดเลย แต่มันก็จะเผ็ดหน่อยครับเพราะน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบแซ่บจริง ๆคำนี้ก็เลยซวยไปทั้งตัวเลยครับกรุบๆดีเหมือนกันนะครับเนี่ย ถือว่าเปิดประสบการณ์ครับลองกินอะไรใหม่ๆ แล้วร้านเนี้ยก็คนต่อคิวเยอะมาก เห็นรีวิวว่าของสดสะอาด PRESSO นี่ก็จะพลาดได้ยังไง แต่ครั้งต่อไปจะกินหรือเปล่าขอคิดดูก่อนนะครับ มันอาจจะกระดิดนิดนึง